เธอคือเทวดา เทวดา
เจ้าพี่ทศอยู่ที่ใด เจ้าพี่ทศอยู่ที่นี่หรือไม่
นี่หนู ที่นี่ไม่มีคนที่หนูตามหาหรอก
อย่ามายุ่งกับข้า
เชิญกลับไปเถิด
ข้าคิดว่าคนรักของข้าเนี่ยจะต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่ ข้ารู้ดี อย่าขัดขวางข้าเลย เจ้า เจ้าอยู่ตำหนัก เจ้าเป็นเจ้าเช่นกันใช่หรือไม่ ข้าชื่อเจ้าศรีสะเกษ
ที่แต่อุยตาย สงสัยหลงมาจากโรงลิเก แหม่แต่สวยใช้ได้ อืมแหมบังเอิญจังเลยนะท่านชื่อว่าศรีสะเกษเหรอเราชื่อว่าศรีสะเพชร คล้องจองกันจริงๆเชียวท่านจะมาดูงานการเข้าทรงใช่ไหมมามะมาเถอะนะจ๊ะ โอ้ <gasps> โห คุณพระช่วย เนื้อตัวช่างเย็นเนื้อแน่นเสียเหลือเกิน นึกถึงขาหมูติดมันเลยนะเนี่ย
ข้ามาตามหาเจ้าพี่ทศ เจ้ารู้จักหรือไม่
เจ้าพี่ทศอ๋อพี่ชายเหรอ
ไม่ใช่ เจ้าพี่ทศเป็นสวามี
สวามีอ๋อคุณลุง
เป็นผัวข้า
ตายตายหน้าไม่อายมีผัวแล้วมาบอกเขาทำไมเสียดายจัง
ข้าพลัดพรากจากเจ้าพี่ทศมานานแสนนาน
นานเหรองั้นไม่ต้องตามหาหรอกสงสัยคงหาไม่เจอเอางี้ดีไหมหาผัวใหม่ดีกว่าเอาแบบว่าเป็นเจ้าเนี่ยเท่าเทียมกันดีเอาปะ
ไม่ ข้าจะต้องตามหาเจ้าพี่ทศให้จนได้ ถ้าเจ้าช่วยข้า เจ้าอยากได้อะไรเนี่ย ข้าจะยอม
ไม่น่าเชื่อเลยงานนี้ เทวดามีตาสวรรค์มีใจเผลอๆนะนอกจากจะได้ผ้าแล้วเนี่ยยังได้น้องอวบเนี่ยเป็นเมียอีกด้วยล่ะ
โอ้ยบ้าเอ้ยเล่นเป็นลิเกเลยนึกแล้วว่าเขาจะไม่ได้ยิน
เจ้าพูดอะไรอ่ะ ข้าไม่ได้ยิน
คือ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 ข้าบอกว่า ข้าจะช่วยหาผัวให้เองอ่ะเอาปะแต่ว่าเจ้าเนี่ยจะต้อง ทำอะไรเป็นการแลกเปลี่ยนนิดหน่อย <laughs> เอาหูมา
หุย แต่งตัวเหมือนในสาภูษาเลย
หรือว่าไอ้พี่เพชรถึงขั้นจ้างผู้หญิงมาหลอกเราว่าเป็นผี คนเลว
คนเล็ก
เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว
มาแล้วเริ่มได้เลยนะได้เลยนะ ฟังทางนี้นะพวกเราพรุ่งนี้อาจารย์เต่าทองจะพาคนมาดูผ้าผืนนี้เผลอๆพวกเรามีเฮเพราะอาจจะรับซื้อไปเองโอ้โหคราวนี้พวกเรารวย
ใหญ่ไงนางงานติ่ง
โอ้ยพ่อปู่เทนใหม่เว้ย
มีลำด้วย
ลำลำสาวใหม่เลย
ตึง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 
ข้าไม่ใช่พ่อปู่ ทุกฝีเข็ม ทุกเส้นไหม ทุกลมหายใจ ทุกความเจ็บช้ำใดๆของข้า ขอให้ลงไปในผ้าปักไม้พื้นทองแห่งนี้
โอ้ย
พูดเหมือนในทีวีเป๊ะเลย
จะหลอกชาวบ้านทั้งทีคิดคำเองไม่เป็นไอ้ถุย
ในฐานะที่แสดงดีขนาดนี้เนี่ยนะอ้วขอมอบนี่เลย กระบวยทองคำรับไปเลยตั้งแตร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  อะไรวะ ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เฮ้ย
นั่นไง
อะไรวะเนี่ย นี่เมื่อกี้องค์ลงใช่ปะ ฟังให้ดีนะเว้ยเมื่อกี้ฉันไม่ได้แกล้งนะสงสัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาบอกฉันให้มาดลบันดาลให้มาเตือนภัยพวกแกแน่
ด้วยการที่ทำให้ทุกคนคิดว่าผ้าเนี่ยมีผี จะได้กลัวแล้วยกให้พี่ใช่ไหม
ใช่ เกิดอะไรด้วยเนี่ย
เกี่ยวสิพี่สำรวมบอกความจริงฉันหมดแล้วนะ เนี่ย ฉันในฐานะน้องพี่ฉันไม่ต้องการให้พี่ไปยุ่งกับของที่มันเป็นของของคนอื่น และอีกอย่างเนี่ยนะ ผ้าเนี่ยก็ดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้
โอ้โห นี่อิตาเพชรก็จะบอกให้ลือรู้นะต่อให้ลือมาตะติงตองตะติงตองอะไรทั้งวันเนี่ยนะพวกเราก็ไม่กลัวลือหรอกเว้ย
ลูกผู้ชายต้องพูดคำไหนคำนั้นสิพี่บอกไม่เอาก็ไม่เอา
พูดแหละ
อันนี้
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
พี่เพชรนี่ยังไม่ยอมรับความจริงอีกเหรอฮะ
แบบนี้ต้องทำให้มันยอมรับสารภาพให้ได้เว้ย
ใช่ ไอ้จัดไปจัดการ
ได้เฮ้ย อีกแล้วอ่ะ
ไปซื้อ
อาจารย์
นะ
กลับมาแล้วเหรอ
อ๋อใช่อ่ะ นี่พี่เพชรรู้อะไรเปล่าวันนี้นะไอเสียโกกับโกตันอ่ะเห็นว่าจอร์จเป็นคนกล้าเปิดหีบนะ ในคืนนี้เลยให้จอร์จเป็นคนดูแลหีบเลยจอร์จก็เลยมานอนที่ตำหนักนี่แหละ
อื
<laughs> เพราะว่าไงรู้ป่ะผีได้ไม่หลอกจอร์จไง
ม อืมดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะดีใจด้วยนะที่ได้ส่วนแบ่งน่ะพี่ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก
เออ
เงินน่ะมีเยอะไปเดี๋ยวมันก็จะเลอะเทะเปล่าๆงั้นพี่ขึ้นไปนอนข้างบนแล้วนะตัวเอง
เหรอ เออ นอนไปเลย
พี่หน้าแบนจ๋า
เฮ้ย โอ้โห ขาวโบ๊ะ สวยเหลือเกินเฮ้ย ยังไม่ได้นอนเลยฝันไปหมดเนี่ย หนึ่งสอง
พี่ไม่ได้ฝันไปดอก
คนนั่นนั่นนั่นพูดภาษาโบราณซะด้วยเฉยน้องสาวพี่รู้นะว่าพี่เพชรอ่ะจ้างน้องอ่ะให้แกล้งเป็นผีมาหลอกพี่ใช่ไหม
ไม่ ข้าเป็นผีจริงๆ
อ๋ออ๋ออ๋อผีจริงๆนี่ถ้าเกิดเป็นผีจริงๆนะเอ่องั้นผีสาวคนสวยอ่ะช่วยแช่งพี่จอร์จหน่อยได้ไหมพี่จอร์จจะได้กลัวไงเหมือนในละครไง
ได้
เอออันนี้อันนี้อ่ะเฮ้ย
ด้วยชีวิต
เออเออ
ด้วยดวงจิต
เฮ้ย
ด้วยดวงวิญญาณของข้า
เฮ้ย
ข้าขอสาปแช่งเจ้า
เจ้าจะก่อเวรไปถึงไหนเนี่ย
อย่ามายุ่งกับข้า
ถ้าเขาตายไปมันจะเป็นบาปมากนะ
แต่เพื่อตามหาเจ้าพี่ทศยังไงข้าก็ต้องทำ ยังไม่เชื่ออีกใช่ไหม
โอ้โหโอ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
สุดยอดจริงๆมีซาวด์แทร็กประกอบด้วยเจ๋งมากๆคืออย่างนี้กำลังให้น้องเกดนี่นะบีบคอไอ้เจาะ
อะไรอ่ะพี่เพชร จอดทำไมอ่ะ เออ เป็นอะไรอ่ะ
ผู้หญิงอะไรไม่รู้หน้าตาก็ดี แรงเยอะชะมัดเลย
ผู้หญิงเหรอไปทำอะไรกับใครมาเนี่ย
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ